ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้มสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ความเดิมตอนที่แล้วเมื่อหมอกสีรุ้งบังเอิญมาเกิดวันเดียวกับงานลอยกระทงของชาวอโยธยา ชาวคลองพุทธจึงต้องคิดหนักว่าจะทิ้งงานที่รับอาสาเอาไว้แล้วกลับบ้านหรือจะรับผิดชอบงานให้ถึงที่สุดดี เฮ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้จะตัดสินใจกันได้หรือยัง ตอน วันเพ็ญเดือน12ตอนจบ
เอาล่ะ ในเมื่อเราตกลงที่จะรับผิดชอบจัดงานให้ถึงที่สุดแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องแบ่งงานและคุมเวลากันให้ดีนะจ๊ะ
ตามที่คำนวณไว้ หมอกสีรุ้งจะมาตอน3 ทุ่ม ดังนั้นต้องทำทุกกิจกรรมให้เสร็จภายใน2 ทุ่มครึ่งนะโยม ถึงจะไปขึ้นเรือทัน
ไม่ต้องห่วงอะอันเองปังว่าขอทำหน้าที่เป็นคนกำกับเวลาคอยไปเร่งทุกฝ่ายเอง
เดี๋ยวก่อนนะโยม ถ้าเราต้องพายเรือผ่านหมอกสีรุ้งหลังงานลอยกระทง บริเวณนี้เป็นต้นน้ำแล้วหมอกสีรุ้งจะเกิดทางทิศใต้ส่วนงานลอยกระทงจัดตรงนี้กระทงก็จะถูกพัดมาตรงนี้ อาตมาเกรงว่าถึงเวลาที่เกิดหมอกสีรุ้งในแม่น้ำก็จะเต็มไปด้วยกระทงขวางทางเรือไปหมด
ง่ายๆชิวๆเราก็ไม่ต้องลอยกระทงซะก็สิ้นเรื่องแต่อาตมาว่าเรามีงานลอยกระทงที่ชาวบ้านไม่ต้องลอยกระทงแต่เรายังมีกระทงอยู่ในแม่น้ำได้นะ
งง
บางสิ่งบางอย่างถึงเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติติดต่อกันมาช้านานแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นแล้วเราก็ยืดหยุ่นปล่อยวางได้นะโยม
อาตมาเลยคิดว่าถ้าเราจะลดจำนวนกระทงเล็กๆพวกนี้ลงแล้วแทนที่ด้วยกระทงใหญ่ไม่กี่อัน
แล้วกระทงใหญ่ๆนั่นจะมาจากไหนล่ะเณรธีร์
เมื่อวันก่อนอาตมาเห็นโยมพี่โอกับโยมพี่แจ็คช่วยกันสอนบาทหลวงปินโตทำกระทงจากขนมปังอาตมาเลยคิดว่าถ้าเราเพิ่มการประกวดกระทงความคิดสร้างสรรค์ให้ชาวบ้านแต่ละกลุ่มร่วมมือกันสร้างสรรค์กระทงรูปแบบใหม่ๆแทนใบตองแบบดั้งเดิมกำหนดให้แต่ละหมู่บ้านสามารถส่งกระทงใหญ่ประกวดได้หมู่บ้านละกระทง คราวนี้เราก็ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว คือเราสามารถพายเรือในแม่น้ำกลับบ้านได้ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีกิจกรรมให้ชาวบ้านได้ร่วมสนุกอีกด้วย
จริงด้วยอ่าฮ่าสมแล้วที่เป็นเณรธีร์หลักแหลมมากเลยนะครับ
แค่นี้ก็ไม่มีอุปสรรคเลี้ยวอ้วกกับอาหมวยจะไล่กลับบ้านกันสักกาทีถ้าไม่มีตัวป่วงแบบคราวที่แล้วนะ
โยนเชียแหมเดียนรู้แล้วค่ะว่าอะไรควรไม่ควรคราวนี้จะทำอะไรต้องคิดเยอะกว่านี้ค่ะ
เมื่อกี้ผมกับท่านแม่ได้ปรึกษากันแล้วเราขออาสาเป็นคนดูแลระวังไม่ให้ชาวบ้านเอากระทงเล็กมาลอยในแม่น้ำก็แล้วกันนะครับ
ได้สิโยมชายหมิงร่วมด้วยช่วยกันจ้า
ขอให้ทุกคนเต็มที่กับงานทำให้ชาวอโยธยามีความสุขกันเต็มที่เป็นการส่งท้ายแต่อย่าลืมดูเวลากันดีๆด้วยนะจ๊ะ
สู้ ไปลอยกับพี่นะจ๊ะบัวลอย
ลอยกระทงมันเชยฉันลอยกระเทยดีกว่า ลอยไปไกลๆนะ ย้อนกลับมา
หยุดนะกระทงเล็กลอยตรงนี้ไม่ได้นะฮะถ้าอยากลอยให้ตามลูกชายหมิงไปเหอะ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้เชิญเลย
โอ้ยไปซะ
โอ้ beautiful very nice ชายลายจริงๆกระทงซูชิสวยงามมากๆเลย
อาริงันโตโดราเอมอนบาทหลวงปินโตอโนกระทงของท่านก็งามคือกัน
งับซะเลย
แจ็คอย่าตะกาไปหน่อยเลยนะลอยกระทงในแม่น้ำได้แล้วเดี๋ยวก็ไม่ทันการพอดีแล้วเข้า
โอ้เสียดายอยากได้
ความคมขืนไปทิ้งแม่คง
อยากได้กระทงคืนทำไงดีอะลอยไปไกลด้วย
เป็นไงบ้างอาหมวย ตื่นเต้นไหม
เรื่องตื่นเต้นที่จะประกวดเนี่ยไม่เลยค่ะแต่ถ้าเรื่องตื่นเต้นที่จะได้กลับบ้านเนี่ยไปเลย สองหมวยพร้อมหรือยังจ๊ะหนูมะลิก็พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วค่ะ
สู้ๆนะอาหมวยอาป้าไปทำงานกำกับเวลากล่องนะอีกแค่ชั่วโมงเดียวเราก็จะไล่กลับบ้านกลางเลี้ยว
โอ้โห ชิงช้าหมุน
เดินมาเดินด้วยกัน
เอาการกล้วยโอ้โหรับจ็อบแล้วนะ
เห็นแล้วก็นึกถึงงานวัดที่บ้านคลองพุทธนะครานั้นอาตมาตื่นตาตื่นใจมาก
<laughs> ถ้าหลวงพี่คิดถึงบ้านคลองพุทธคืนนี้หลวงพี่ก็กลับไปกับพวกเราสิครับ
ไม่ดีกว่าเณรปันถ้าไปถึงโน่นกลับมานี่ใหม่เห็นทีคงจะยาก
มาแล้ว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 งานแจ็คเสร็จแล้วแจ็คอยากจะเล่นชิงช้าสวรรค์บ้างอะอ้าวเฮ้ยทำไมคิวยาวแบบนี้เนี่ย
อ้าวเหยียนศักดิ์มาขึ้นก่อนพวกข้าก็ได้นะนี่เห็นแก่พวกเจ้าจัดงานได้สนุกขึ้นเกรงนะเนี่ย
ดีเหรออ้วนศักดิ์
รีบขึ้นไปแล้วก็ลงมาเร็วๆล่ะข้าอยากจะขึ้นไปชมหมอกสีรุ้งจากบนนั้นบ้างเหมือนกันดูจากพระจันทร์แล้วเนี่ยคงอีกสักประเดี๋ยว
แน่นอนอยู่แล้วแน่ถ้ามาอยู่บนนั้นจนหมอกสีรุ้งมาแน่นอน
รอรวยรอรวยรออ้วนรวย โอ้ยอย่าขึ้นไปรู้ว่าแต่ละกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะขึ้นข้างบงทีเดียวได้เห็นทั่วทั้งงานเลยอันเองรีบไปเตรียมตัวที่จุกนักพบนะเดี๋ยวอ้วนตามไป
เฮ้ยถ้าไม่กลัวว่าจะถูกหลวงพี่ดุยาวจนกลับบ้านไม่ทันแล้วก็อยากจะขอขึ้นไปชมภาพอโยธยาสวยๆเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยเหมือนกัน
ว้าวสวยสุดๆไปเลยดูนั่นดิเห็นเวทีที่เขาจัดประกวดนางนพมาศด้วย
ไอ้ยางานประกวดยังไม่เสร็จอีกหรือไงเนี่ยแล้วก็ไม่ทางบอกสีลุ่งกลางพอลี
แล้ว
อะแฮมอะแฮมแอมแอมรอสักครู่นะคะท่านผู้ชมค่ะเนื่องจากเด็กๆทั้งสามน่ารักสูสีกันมากๆคณะกรรมการเลยต้องใช้เวลาตัดสินนานสักหน่อยนะคะยิ้มพิมพ์ใจ
ตกลงท่านขุนตัดสินใจได้หรือยังคะว่าจะให้ใครชนะ
แหม จะเลือกนางนพมาศทั้งทีต้องใคร่ครวญให้มากเสียหน่อยสิไหนลองเดินให้ข้าดูอีกสักครั้งหนึ่งสิ
โอ้ย
ดีมากดี
สวัสดีค่ะ
คนนี้ใช่เลยโอ้โหมะลิของพ่อเดินได้สวยงามมาก
โอ้ค่ะค่ะถ้างั้นก็ให้หนูมะลิเป็นนางนพมาศสินะคะ
ไม่ลูกข้าตื่นเวทีมากเกินไปเสียหน่อยสองคนนั่นข้ากลับชื่นชอบมากกว่า
แล้วเลือกคนไหนดีคะหมวยเล็กหรือว่าหมวยใหญ่
โอ้โหทำใจลำบากเลือกยากเหลือเกินสองคนนี้เหมือนกันไปหมดกินกันไม่ลงเลยจริงๆหนูสองคนนั่นเดินให้ข้าดูอีกทีได้หรือไม่
ได้อีกเหรอคะ
ไม่ต้องไม่เดินแล้วอาหมวยกลับบ้านไรแล้ว
ใช่
เวลาแล้วนะ
เร็ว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 
ดูหมอกตรงนู้นสิมันบอกอะไรกันเนี่ย
ขอประทานโทษนะคะท่านขุนอีฉันรอนานกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ นางนพมาศในปีนี้ได้แก่หมวยเล็กหมวยใหญ่แห่งบ้านคลองพุทธจ้า
ไปแล้ว
นี่ก็ใช้งานหนักจนอยากกลับบ้านไปพักผ่อนไวขนาดนี้เลยหรือพวกเจ้าขอบใจมากนะวันนี้ชาวคลองพุทธทำให้พวกเราประทับใจซะเหลือเกิน
Thank you very much พวกยูแหลมมากๆเลย
<laughs> ร้องไห้ทำไมกัน พรุ่งนี้ข้าขอเลี้ยงตอบแทนพวกเจ้าสักหน่อยที่เรือนของข้าเอง มาให้พร้อมเพรียงกันล่ะนะ
ไปแล้วทุกคน
แวบ <laughs> รีบร้อนกันเสียจริง เช่นนั้นข้าขอปิดงานวันเพ็ญเดือน12ไว้เพียงเท่านี้ ทุกคนกลับบ้านกลับช่องกันเสียเถิดข้ามีความสุขและปลาบปลื้มใจเสียเหลือเกิน
ทำไมพวกโยมมาช้ากันจัง อาตมาว่าหมอกสีรุ้งมาแล้วแน่ๆอีฉันต้องขอโทษด้วยค่ะ มีเหตุต้องให้ช้านิดหน่อย รีบลงเรือกันเร็วเข้า น่าจะยังพอมีเวลาอยู่บ้าง
กราบลานะคะหลวงพี่บ๊ายบายนะมะอึก คราวนี้ก็ต้องจากกันจริง ๆ แล้วเนอะ
ไปเถอะประเดี๋ยวจะไม่ทันการ ทุกสิ่งไม่จีรังยั่งยืน มีพบย่อมมีจาก ไปเถอะโยมไปเถอะ
ลานะคะ
ไปแล้วครับ
ลาก่อนนะมะอึกลาก่อนนะมะอึก
เลยกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายนะอโยธยา คิดถึงนะ So much much.
สวยจังเลยค่ะ หิ่งห้อยเหรอคะอาปา
ไหนยายนั่นไม่ใช่หิ่งห้อยแล้วแหละ
แย่แล้วทำไมมีกระทงมาขวางทางเรือเยอะขนาดนี้ล่ะชายหมิงหญิงมุกก็คอยห้ามชาวบ้านไม่ให้เอามันลอยอยู่นี่นะ
ชายหมิงหญิงมุก น้อย อยู่นั่นไง
ว้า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 โทษทีนะคะทุกคน เดียนเห็นชาวบ้านเขาอุตส่าห์ทำกระทงกันมา เดียนเสียดายก็เลยเอามาลอยให้ว้า
เห็นแล้วก็สงสารพวกเขาเหมือนกันนะครับ
เอาพี่มหาไปจับโปรเจกต์บนที่ดินบ้านคลองพุต้องมาก่อนสิจ้ะลูกขา อ่ะอุ้ยหมอกสีลูกมาแล้วพายเรือเร็วเข้าคุณลูกขาพายเรือเร็วเข้าเอาบุญจับบุญจับบุญจับ
น้อยแจ็คทนไม่ไหวแล้วนะ ถ้าจะไม่ได้กลับคราวนี้ก็ต้องไม่ได้กลับด้วยกัน ทุกคนหลีกทางหน่อย
ทำไมหรือ
ไอ้ไปแล้ว ว้าว
มือจับมือเอา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
คิดที่จะกลับไปฮุบที่ดินของพวกเราง่ายๆอย่างนั้นเหรอต้องเจอนี่แวบเขาให้เดียว
ผู้ชายไว้แหกรีบพายเร็วเข้าคุณลูกขา
จะไปไหน
ลูกอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะคุณลูกขาเร็วเข้าเอามือจับมือจับมือจับ
จะมุดไปไหนจะมุดไปไหนมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวไว้ไว้ลุดลุดลุด
เอามือจับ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 มือ
น้อยไม่
แจ็คลูกแม่
แย่แล้วล่ะสิเณรปัน
ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้นะเนี่ย
ไงดีเนี่ยน้อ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 ยจับใจจับใจ
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุม ชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ